สวัสดีครับพี่น้องฟองปลายสุโขทุกคนครับผม นี่พบกับบ่าวช่องสกอตบ่าวสก๊อต Channel ครับผม บ่ได้พบบ่ได้พ้อกันโดนครับพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วครับ นี่ก็มีเมนูครับ ก้อยบักหอยครับพี่น้อง ก้อยบักหอยมาครับพี่น้องยั่วๆนำกันครับ พอดี ซื้อไว้แต่หลายมื้อแล้วครับพี่น้องว่าจะเฮ็ดว่าจะเฮ็ดก้อยบักหอยกินนะครับ เลยบ่ได้เฮ็ดจักเที่ย แล่นธุระตำหน้าตำหลังอยู่ครับพี่น้อง ยากครับซุมื้อนี้ยากครับ บ่ได้อยู่บ่ได้เซา ก้อยบักหอยนะครับก้อยบักหอยเชอรี่ครับผมพอดีตลาด เลยซื้อมาแล้วครับนี่ บักแตง บักแตงกันไทยครับบ้านเฮาครับพี่น้องปลูกจากสวนครับ กับหน่อไม้ครับนิดๆน้อยๆครับผมผัก มาพี่น้องลุยกินนำกันครับผม อืม อืม อืมนัว เอาไปเดี๋ยวครับพี่น้อง ทำไมครับ บรรยากาศ ของไฮ่ทงนาพี่น้อง ไก่ปรุงไก่ปลา มาเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องก่อนนะครับ แบบย่างกับหวานเดียว อากาศยังมาสอบพี่น้อง เย็นฝนตกแห้งแห้งก่อน ขึ้นเหนือตกครับพี่น้อง ตกแห้งเลยว่ะ น้ำท่วมระพึดระพือ แค่หน้าจนขาดตกคักตกแน่ครับพี่น้อง บ่ตกบ่ตกโดน ตกโอ้มันนั่น สองชั่วโมงครับพี่น้อง มันตก ตำก็แซ่บด้วยพี่น้องนะหอมหอมครับตำ อย่างขึ้นมือ เดี๋ยวงามยามดี หา เวลาครับ เอาเรามาเถอะ กินสู้สู้น้องเบิ่ง คุยเอามันยังแซ่บครับพี่น้องสดบ่แซ่บ บ่าวสก๊อตเป็นคนบ่มักสดครับ ใส่บักกอกพี่น้องความบักกอกห่วยๆอยู่ เอาไปน้องมากินร่วมกันครับ ไม่ได้มาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากด subscribe subscribe นะครับพี่น้อง ให้บ่าวสก๊อตเลยเด้อ เพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม กดแชร์ออกไปครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องเด้อ กินด้วยกันครับผม อากาศก็ดีร่มก็เย็นสวยสวย คือคือมีคนในตัวอยู่นะครับ แล้วก็แดดแดดอยู่จังไหม แล้ว แล้วแดดเยอะบดอยู่ครับ อ่าลุงเยอะ กินข้าวครับ ครับ ก้อยหอย ลุงครับลุง ไปเอารถ อ่ะเอามา อืม นี่นะครับพี่น้อง แล้วก็ ชาพอกิน <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ ให้บ่าวสก๊อต Channel ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพี่น้องจะไม่คลิปเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้อง ได้รับชมนะครับพี่น้อง ฝากกันด้วยครับเด้อ นี่ก็ เก็บเข้าตู้กินครับผมขอบคุณครับ